เมื่ออสุรีทศกัณฐ์ ชิงดวงแก้วจากสวงสวรรค์ชั้นฟ้า พระนารายณ์จึงอวตารลงมา พร้อมให้พ้นเหล่าสวา วานอน เจ้าพระนครลงกาครั้นพาถาเสียที ดวงแก้วผลึก จึงร้องกล่าวว่า เออนี่แน่พระรามปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบสามที่ยิ่งใหญ่ To be number one แห่งแดนไทย ใจแน่วแน่ ระทุมธานีนำทางสร้างกระแส รวมพลังรักแท้ ไม่แพ้ภัย ฝ่ายองค์พระจักรี จึงร้องบอก เยาวชนร่วมแรงอย่างแข็งขัน ยึดมั่นคำสัญญา พาเปลี่ยนได้ ห่างไกลยาเสพติดชีวิตใหม่ จุดประกายหัวใจใหญ่ให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างสรรค์พลังรุ่งเรืองเสียงดนตรีสนั่นเมืองกระเตื้องฝัน ศิลปะกีฬาพาเดินทันเปิดโอกาสในทุกวันไม่ร้างลา ถวายองค์ทูลกระหม่อมงามสง่า อุบลรัตน์นำพาสุขารม แสงธรรมนำชีวิตนิจนิรันดร์ To be number one ยั่งยืนนานตลอดไป
เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ